สวัสดีครับแหม่ โอ้ เกมนี้เล่นไงเนี่ย อ๋อ เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เอ้ย อ๋อ โอเค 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 เข้าใจ เข้าใจ แม่แม่แม่ get ละ get ละ get ละ ว่าเกมมันเล่นยังไง ถ้าเกิดเราแยกเราก็จะเป็นตัวเล็ก เอ้ย รับไป เอ้ย มาดิ เอาแล้ว รวบรวม รวบรวมพลังแล้ว แล้วไป เอ้ย ดาเซนกัน เฮ้ย เจ็ดจุดห้าเลยอะเยอะนะเนี่ย ก็ถือว่าเยอะสำหรับครั้งแรกอะนะ ยังไงอันนี้ก็ต้องแยก แล้วก็กลับมารวม เอ้ย ถือดาบไว้ ถือดาบไว้ อันเดียว <laughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าอันตรงกลางมันจะลง โอ้โห ลงช้ามาก ฮึบ แยก ฮึบ แยกไว้ แยกไว้ เอ้ย รับไป ถือดาบมา ชุบ ปืดปืด ตรงกลางลงมาช้า โอเค เอ้ย รับไป ชาบ รับไปซะ กระสุนวงจักร ปึ๊บ โอเค ครั้งนี้น้อยกว่าครั้งที่แล้ว ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไร ก็แต่ตัง ตังเรามาทำอะไร น่าจะเอามาซื้อแบบ เอ่อ พวกชุดอะไรแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แยกล่าง รวมล่าง ชึบ แล้วก็แยกล่าง เราแยกไปเรื่อยๆก็ได้นะ ฮึบ มาแล้ว อยากถือดาบไปด้วยจังเลย โอ้โห ถือดาบไปด้วยไม่ได้จบละ มา ชาร์จ รับไปซะ ปูม เอ้ย เกือบ เกือบ เกือบเท่าครั้งแรก ครั้งแรกนี่ได้มาสองร้อยกว่า ชึบ ฮึบ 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 เออ เอา ไปไม่เป็นเลยเหลือตัวเดียว เฮ้ย โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ ตั้งสติ สติ ฮึบ ปึ๊ก ปึ๊ก โอเค ชึบ อ่ะ อ่ะ อืม มันแบบคำนวณยากอยู่นะ อันนี้คำนวณกันก็จะยี่สิบเก้าใช่ไหม ชึบ เราน่าเอามากกว่า ปึ๊บ โอเค ตี ชึบ ชึบ อันนี้คำนวณกันก็จะแค่สิบห้า โอ้ เอา โอ้โห ช้าเกิน เอ้ย รับไป มาแล้ว โอ้ย ห้าสิบเอ็ดเอง นิดเดียว เอ้ย ห้าสิบสี่ ไม่ใช่ ห้าสิบเอ็ด ดาเซนการ เฮ้ย คลิปนี้ผมจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เอาเสียงนิดเดียวพอ กลัวติดลิขสิทธิ์จังเลย หวังว่ามันจะไม่ติดอะนะ ปึ๊บ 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 ปั๊บ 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 ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ ชุบ นี่ แยกรวม แยกรวม มาสิ รับไป รับไป เฮ้ย ร้อยกว่า สู้ไม่ได้นะเนี่ย ลาก่อน ไม่รอดฮะ เฮ้อ <laughs> ตายเอง เฮ้ย แปลว่าเราต้องคำนวณดีๆใช่ไหมเนี่ย ชุบ ชุบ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  ชุบ เฮ้ยโดนไปนิดหนึ่งนะนะเมื่อกี้ ชุบ ชุบ เอ้ยได้ได้ได้ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมตอนแรกไม่ได้ เนี่ยเกินมาตั้งหกอ่ะ รับไปซะ เอ้ย โดน เฮ้ยปิวใกล้อยู่นะเนี่ย ห้าจุดห้า มันก็ไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นน่ะนะ เอ้ย อันนี้ น่าจะเป็นช่วงเก็บโบนัสหรือเปล่า ไม่รู้ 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 ชึบ มา แยก รวม แยก เก็บดาบมากัน ฮึบ มาดิครับ ฮึบ ไปได้อยู่ อุ้ยร้อยยี่สิบ เออแต่แต่ก็น้อยกว่าตอนแรก ตอนแรกนี่สองร้อยกว่า เอ้ย อันนี้ก็น่าจะใกล้ มันน่าจะมีให้อัพ เอ้ย เท่ากับครั้งแรกเลย มันน่าจะมีให้อัพแบบ พลังจะได้โหดๆอะไรแบบนี้ น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวละคร เอ่อ สองร้อยสามสิบ สามารถ เอ่อ สุ่ม ใช้คำว่าสุ่มเดือ ชึบ ฮึบ เอ้ย คุ้มค่าไหมเนี่ย ได้เพียงแค่คิดแล้วก็สงสัย ฮึบ มาดิครับ รับไปซะ กระสุน วงจักรสังหาร โป้ง ดาเส้นกัน ได้มาสามสิบเจ็ดโอเค เราน่าจะซื้อเอ่ออย่างอื่นได้แล้วนะ แหม่ผมก็แบบอยากลองเปลี่ยนสีมานานแล้ว เฮ้ย อันนี้ดูแบบธาตุไฟ ธาตุไฟคือความร้อนแรง รวมแยก รวมดีกว่าสองอันไม่คุ้ม ฮึบ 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 เอ้ย ฮึบ ฮึบ เจ็ดสิบสองน้อยอยู่นะเจ็ดสิบสองเนี่ย ไม่เป็นไร เฮ้ยเปลี่ยนด้วยเอฟเฟกต์เปลี่ยนด้วย ตอนแรกผมนึกว่าเอฟเฟกต์มันจะไม่เปลี่ยนนะ นึกว่าแค่จะแบบย้อมสีเฉยๆให้แบบเป็นสีแดงแล้วก็จบ เฮ้ยไม่ใช่สำหรับเกมนี้นะแต่ แต่มันก็เออนะ ชืบ สไลด์นอน รวมฮึบ แยกล่าง คาถาแยกเงาพันล่าง ฮึบ ฮึบ ชืบรวม เอ้ย อ้าวแปลว่าที่เราเอาดาบมานี่คือเราไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย โอ้โหเซ็งเลยตอนแรกนึกว่าจะได้ใช้ดาบควบคู่ไปด้วย เอาไม่เป็นไรเอาไม่เป็นไร โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม แหม คนที่ชอบนารูโตะก็คงจะชื่นชอบกันแหละ แต่สำหรับผมคิดว่าเกมมันยังแบบ เก้ๆกังๆอยู่นะ โอเค บาย ชุบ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 เดี๋ยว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 ขออีกสักด้านก่อนกำลังเพลินกำลังเพลิน กำลังได้ที่ ชึบ โป้งโอเคเรียบร้อย ฮึบ เอา รับไปซะ เย้ บูม โอเคไปบาย